สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องปืน Channel วันนี้นะครับก็จะมารีวิวปืน bbgun เป็นปืนพกนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เป็นโมเดลเอ่อเนี่ยครับปืนหนึ่งเป็นมันกลับ เป็นปืนหนึ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เราจะไปดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือตัวปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ เราจะมาแกะกล่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่เลยครับ สิ่งที่มีมาให้ก็จะเป็นกระสุน กระสุนนะครับ หนึ่งร้อยลูกนะครับ นี่นะครับ กระสุนหนึ่งร้อยลูกนะครับ นี่แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจับดึงเนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้ไว้ใส่กระสุนเนาะ เดี๋ยวใส่ให้ดู ส่วนนี้ตัวปืนนะครับ ตัวปืนนะ น้ำหนักจะอยู่ที่ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะครับ นี่ครับวิธีการดูซองคืออย่างเห็นไหม ถ้าเราใส่แม็ก แม็กไม่มีลูกนะ แม็กไม่มีลูกนะ เราจะลองกันนะครับ อันนี้มันจะค้าง เห็นไหม มันจะค้าง ต้องใส่ลูกก่อน นี่นะครับลูก เราจะมาดูลูกกันนะครับ อันนี้คือลูกนะ ผมเหลืออยู่แค่นี้แล้วลูก เล่นไปหมดแล้ว มันจะใส่ก่อนหนึ่งลูกนะ ใช่ไหม จะเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้เห็นตัวใส่ไหมอ่ะ นี่นะครับ วิธีใส่ก็คือกดตรงนี้ลงก่อน ตัวสปริงเนี่ยเอาลงก่อนเนาะ แล้วก็กดตัวนี้แล้วก็ลูกเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นลูกไหมฮะ นี่ครับ อืม ผมจะลองยิงปืนยิงใส่นี่ก่อนนะ จะดูว่ากระสุนจะคาไหม เอาตรงนี้ นี่นะ ผมจะชิดอย่างนี้นะ เสียงมันดังมาก เป็นรูนะครับ เป็นรูนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เอามาให้ดู เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ลูกมันหาย ถามว่าลูกอยู่ในไหน แล้วก็มาแกะให้ดู เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะ ขอหาอาวุธแป๊บนึง เอาอาวุธไปไหนเนี่ย จะเป็นมีดพับนะครับ เราจะมาผ่ากัน เราจะมางัดกัน นี่ครับ สรุปมันทะลุไปลึกมากเลยนะ ความแรงของกระสุนนะ สำหรับปืนนั้นนะครับ ผมก็ได้สั่งมาจากเออช่อง My bbgun นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ เดี๋ยว ขึ้นตามนี้เลยนะ ขึ้นตามนี้เลยนะ ช่อง My bbgun ช่องนี้นะครับ คือส่งของไวมากแล้วก็ของได้คุณภาพมากนะครับ คือผมส่งของวัน เอ่อวันพฤหัส วันเออผมส่งของวันศุกร์สั่งของวันศุกร์นะครับ ได้ของวันอาทิตย์ คือผมสั่งของวันศุกร์ตอนเย็นตอนประมาณหกโมงแล้วผมก็ได้ของวันอาทิตย์ ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ ลองไปสั่งดูนะครับ ของดีมากเลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวการยิงนะครับ วิธีการยิงและความแรงนะครับ เดี๋ยวจะไปที่สนามนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า บาย